สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
อาจ้ะวันนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารอีกแล้วจ้ะวันนี้เป็นมื้อค่ำจากของวันอาทิตย์นะจ๊ะนี่วันนี้มีเมนูอะไรเนาะน้องแก้ม
มีเมียงหมูค่ะมีปลาทูค่ะ มีน้ำพริกค่ะ มีผักสดค่ะ
เป็นอะไรวันนี้เสียง
สะอึกค่ะ
ใช่
นะจ๊ะวันนี้ก็เป็นเมียงนะจ๊ะเมียงหมูสามชั้นกับปลาทูนะจ๊ะวันนี้พอดีน้องนิ้งก็ไปเดินตลาดนัดมานะจ๊ะแล้วก็เลยซื้อมาทำกินแต่ว่าน้องนิ้งก็แยกกินตั้งหากไปนะจ๊ะโยกับน้องแนนน้องแก้มก็เลยมานั่งกินแมรี่ก็วันนี้ก็อิ่มเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะถ้าไม่เห็นแมรี่ในคลิปก็แสดงว่าอิ่มนะจ๊ะมาจ้ะมานั่งกินข้าวกินเมียงหมูสามชั้นกับปลาทูกับพี่โยนะจ๊ะมาจ้ะ
อืม
สวัสดีจ้ามาเด้อจ้ะมากินเมียงหมูกับเมียงปลาทูกับพี่โยน้องแนนน้องแก้มนะจ๊ะวันนี้พี่โยกับน้องแนนก็ไปตัดอ้อยมาเด้อจ้ะแต่ว่าก็วันนี้แค่ครึ่งวันจ้ะพอดีเขาเซ็ตครึ่งวันน้องแนนก็ได้ห้าร้อยพี่โยได้
สามร้อย
สองร้อยเด้อจ้ะยี่สิบกอง
อ้าวไม่หน่อยลุงอ่ะ
อ่าก็ครึ่งวันละลูกมาว่ามันเต็มวันป้ายังได้แค่สามสิบเอ็ดเนาะตอนแรกก็ว่าจะซื้อกุ้งซื้ออะไรมาย่างให้แม่ก็น้องแก้มกินเลยจะแต่พอดีไปแล้วกุ้งมันไม่ค่อยสวยนะจ๊ะก็เลยไม่ค่อยอยากซื้อมาเพราะว่ามันเหมือนกุ้งไม่สดน้องนิ้งเขาเลยเอาไอ้หมูสามชั้นมาทำเป็นเมียงแทนนะจ๊ะกับปลาทูดามาจ้ะมากินด้วยกันบัดนี้ช่วงนี้ก็เมนูสุขภาพบ่อยๆนะจ๊ะนี่กินเมี่ยงกินอะไรบ่อยนะจ๊ะแหนมนงแหนมเนืองอะไรก็ได้กินบ่อยๆช่วง
เดี๋ยวแม่ไปเอาอะไรก่อนแป๊บนึง
นี่คือหมูตอนเดียวไม่เหนียวจนกินผักหลายคำอ่ะ
แต่หมูสามชั้นเหนียวนี่
จะกินหมูนะหมู
อืมอืมวันนี้น้องแนทลูกสาวของน้องแนนคนโตจะเป็นคนทำน้ำจิ้มมันนี่ฝีมือแบบว่าไม่ทิ้งกันเลยจ้ะระหว่างแม่กับลูก
แม่ลูก
โอ้คือมาทูเถอะ
มันฟันเหนือจะลบบันเจี๊ยบอ่ะ
น้องแก้มเลยไม่ได้กินกุ้งเลยบัดนี้
เอ้ยว่าสักหนึ่งตัวก็ยังดี
ก็มีการว่าให้ป้าไปตัดอ้อยเพื่อที่จะมาเลี้ยงเนื้อย่างเลี้ยงกุ้ง <laughs> ให้พี่โยไปตัดอ้อยมาเลี้ยงน้องแก้มมาด้วยจ้ะนี่แล้วก็เดี๋ยวไว้คอยดูช่วงปีใหม่อีกทีนึงนะจ๊ะอาจจะได้มีพวกกุ้งเผือกพวกมึกพวกหอยอะไรมาทำกินกันช่วงเทศกาลปีใหม่นะนะจ๊ะ
ตอนหนูไปตลาดเห็นหอยด้วย หอยตัวใหญ่มาก หอยที่มันมีหอยอันน่ะใหญ่อะ
อืม
หอยนางรมเหลือเหลือหอยแครง อืม อืมปลาชอบกินเมียงปลาทู
ใช่
ไม่กินเลยเหรอ เห็นไหมปลามันกลัวป่าเลย
อืม ฮะ
ปลามันกลัวป่าเลย
มันนางอใส่ใช่ไหม
มันหันมันตามันมองมองหนูอ่ะ
วันนี้เมลี่ก็ยิ้มนั่นแหละจ้ะกินหลายอย่างเพราะว่าพี่โยเลิกงานมาครึ่งวันก็ ตำส้มทำอะไรกินกันนะจ๊ะช่วงเที่ยงนะจ๊ะ อืม เมียงวัตถุก็อร่อยเด้น้องแก้ม เหนียวมันหมูนั่นแหละ
ขอ ไม่กินอีกนะคะปวดจิกจิกเลยอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
มันเจ็บฟัน
ปวดฟันนั่นดิหนูต่างหน้าแปรงฟันหนึ่งไหมล่ะตอนเช้า ไม่ล้างหน้าแปรงฟันฟันนี่ก็ผุมันเอง
ฉันจะไปแปรงฟันก่อนนอน
วันนี้ไปตัดอ้อยก็ได้ครึ่งวันนะจ๊ะพอดีอ้อยก็เสร็จพอดี
หนูไปหาแม่ก่อนเลยนะ แม่ไม่อยากกินเลยอ่ะ
ทำไม
มันเจ็บฟัน
ก็กินปลาทูตัว
เออ
หนูไปเที่ยวกับดูไก่โดนเนี่ย เออคอน กินปลาทูเอานะ
ฟันแท้หรือฟันน้ำนมนะ
ปลาน้ำนม
ฟันหนังนมหนูแต่อันนี้ฮักก็เหลืออยู่สิบสี่
กินทำไมยังนั่งกินผักได้เลย
ก่อนเที่ยวฟันนี
หนูก็กินปลาทูเอาเถอะ
่
อันนี้ก็อึงดึง ใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งก็ยาย
เจ็บฟัน
อึงดึงก็ย้ายแล้ว
เจ็บฟันมา
อืมกำลังกินผักแหละเจ็บฟันก็กินผักอ่ะ
เจ็บก็ไม่ต้องกินเถอะเนาะ
อืม
ไม่ได้ว่าอะไร
อันนี้
กินปลาทูก็ได้เด้มันต้องเคี่ยวหมูมันแข็ง
เนี่ยหมูกะทิตรงฟันที่ฮักจ้า
อืม
มันเหมือนจับน่ะมันแบบเหมือนอะไรขีดขีด
อืม
เออเออเราไม่ฟัง ทำไมปลาทูหายไปสองตัว
ใครเป็นจกล่ะ
หนูยังไม่จบนะ
แม่เนี่ยตก
แม่จกตัวกระจกตามแม่
เนี่ยกินอาหารเพื่อสุขภาพอีกเดี๋ยวจะนี่
หมดแป้ง
อืม
แต่อันนี้ก็มีแปะ
อ่า
ก็พวกผงนัวผงชูรสผง เอามาแค่มันแค่เอาแล้ว
น้องแก้มก็อดกินกุ้งแล้วจ้ะวันนี้
เดี๋ยวดีนะมันเจ็บฟันวันเนี่ย
อืม โอ้ลุงนี่ว่าน้องแก้มเจ็บปันนี่ซื้อกุ้งมาสักก็ดี
กุ้งไม่สดปากกินได้ดิ
ได้ถ้าน้องแก้มปวดฟันนะ
แต่มันย้อนเวลาไม่ได้หรอก
ย้อนเวลาไม่ได้ เดี๋ยววันอังคารกลุ่มเขามาส่งนะ
ทำไมก็เดินดูก็ตลาดเนาะอะไรก็ได้
เยอะ แต่ถ้าฟันหนูถ้าฟันหนูรุดนะหนูจะได้กินนะ
มันยังไม่รุดดอก เชื่อเถอะ
ต้องรีบซื้อช่วงนี้เนาะ
อืม ช่วงน้องแก้ม
ปวดฟันอยู่
ปวดฟันนี่แหละ อะไรตัดกำลังไปตะหนึ่ง
เนี่ยหนูก็เคี่ยวฟังนี่ได้
อ่าตอนนี้ทำไมยังเคี่ยวไม่ได้อะไรเงี้ย
เคี่ยวก็หนูบ้าหนูเพอพี่เคี่ยวฟังเนี่ย
เจ็บปวด
ค่ะ อ่ะหนูมีมันกินด้วย
อืม
จ้องจะแค่ผมเลยอ่ะ
พักเลยมากกว่าเดี๋ยว
แล้วก็เดี๋ยว ให้ก็ต้องล่าง
เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวค่ะ
ไม่กินคำแล้วไม่กินข้าวไปตักข้าวมากินกับปลาทูกับหมูก็ได้
อ่ะ กินผักเนี่ย โอ้ว้าว จี๊ดเลยว้าว อืม
ลืมแบบไปเอายาแก้ไอก็ปาดอย่าเลย
ก็ไหน ไปสืบไปเอายาแก้ไอกันไหน
ไปปะจิ๊บบ้านยายจิ๊บ
แต่นั่นแหละทำ ช่วงเย็นก็จะ ปิดใบลุงจะไล่สดเลยแหละนี่ไป
เออกลางวันนะ
ฮะ อะไรนั่น
ก้า
แม่เอามาจากตรงไหน อืมแม่เอามาจากตรงไหน เนี่ย ถ้าจะเกี่ยวฟังเนี่ย ก็ได้แต่พวกของที่ตะหงตะหงนิ่มๆ หนูจะลาไปนอนไปได้ไหม
ตอนนี้ตัดหน่อยสนุกนะจ๊ะ ลมแรงดาไม่ร้อนมากนะแต่มัน ยังไม่มีใครอยากกลับบ้าน แต่ว่าจะได้อ้อยหมดก่อน
งามงามงาม
ไม่กินตาปลาทูอีกนะ
งาม
ไม่กินแล้ว
ไม่ไม่กินเลย
บรรยากาศดีแต่อ่อยมีหน่อย
งานนี่หนูจะนาบึ้งเลย อันนี้หนูจะนาบึ้งหน่อย บึ้งเชฟ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปตัดอีกแหละสองร้อยห้าสิบบาท
แม่หนูเปิดหนูเปิด
มันอ่อยพัน
หนูไปเรียนมาเที่ยวอะไร
สิบเอ็ด
หนูเป็นนักเรียนอายหนูยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปเรียนวันไหนทำไมต้องถามแม่
วันที่สิบ
สิบเอ็ด
หยุดถึงวันที่อะไร
สิบ
สิบวันที่สิบเอ็ดก็ไปเรียน
วันจันทร์
ว้า ไปก็ลงเตือนเลยนะ ตัวจะไปไหน
เอาเจ๊กินไหมลูก
จะจะไปไหนถือตังจะไปไหน
เจ๊กินไหม
ไปซื้อนมไปยาเหรอ
ซื้อนมมาไข่
ตัวตัวเต็มก่อน
มาให้พี่แก้มเพื่อนไปซื้อนม เดี๋ยวรอพี่แก้มก่อนค่ะ
เดี๋ยวรอพี่แก้มแป๊บนึงเด้อให้แก้มกินข้าวก่อน มันมืดแล้วทำไมหนูไม่ให้ใครขับรถพาไปนอนไป
โอ้ แม่ไม่ป้าไป
มันมืดแล้วยังไงก็ไม่ให้พี่แก้มพาไปดอกมันมืด
หาไฟ
หมดหรือยังจ้า
เนี่ย
โอ้น้องนิ้งก็เอามาเติมให้ด้วยจ้ะนี่
สวัสดีจ้าแบ่งออก
น้องนิ้งคนอย่าง อ่ะแบ่งกันนี่
เอโย
แล้วไปก่อนก็ได้ไปนี่แหละ
เอยูเดี๋ยวหนูจะเอาไปให้
นะไปกินก่อนเลยนี่
พอละเอาไป
สรุปทอดเอาเลยนี่
พันวุฒิหรอก
ไปย่างอะไร
จะแบ่งปลาทูไว้พร้อมเลยอ่ะ
แก้มระวังเล็บตรงนี้ระวังเล็บโป่งอยู่นะ เจ็บ
แล้วน้องแก้มจะไปไหนนี่
อืมอืม โอเค
เจ็บไหม
มันมืดจะไปนะตลาดนะเดี๋ยวก็เดินกลับมาด้วย
เราเราก็เดินมานี่
อย่าไปร้านค้านะ มันมืดแล้ว รถมันเยอะ พักนะเด้อน้องแก้ม
น้องแก้มเอาพักมาให้ด้วยนะคะ
น้องแก้ม ปวดฟันเดี๋ยวจะวันนี้เลยกินได้น้อย เหมือนฟันน้ำนมจะเริ่มคลอนแล้วจ้ะ พอดีวันนี้ลูกหลานมาหลายนะจ๊ะก็เลย ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครอยากมานั่งกินออกกล่องกันนะจ๊ะอยากกินแบบว่า นั่นๆก็เลยพากันนั่งอยู่กระท่อมตาเด็กสมบูรณ์นั่นแหละจ้ะแต่พี่โยมในบาร์อะไรนะจ๊ะใครจะมากินก็มา
ได้ยินไหมน้องน้องแก้มพักมาหา
อ่าไว้
แต่ไปคิดก่อนค่อยไปมาเนี่ย
พักคนละอย่าง
อันนี้ผักสลัด อันนี้ผักกาดแก้ว
อืม
เราไปกินกระดูก หนูก็อย่าไปโยกมันมันปวด
อยากกินหมู
หืม กินทุกอย่างอืม
ไหน
อ๋อ
ร้านนั้นถึงพันเราจะมาเทยังไงล่ะ
อันนี้ นะคะ
เอามือจับเลยน้องเกม
หนูปฏิทางหนูเจอไปแล้ว
อืมเอาเนื้อมา
มาจ้ามากินด้วยกันด้วยจ้ะนี่ วันนี้ก็อาจจะกินแบบเงียบเหงาหน่อยจะไม่มีเมลี่มานั่ง ทะเลาะกับน้องเกมนะจ๊ะนี่ ก็หมายถึงว่าทะเลาะนะจ๊ะ ยายกับหลานพูดจอกกัน
ไม่มันกรอบ เอาไหม
อันขยุกเลยจ้ะ
ผักไป
จิ้มมดทั่วเลยจ้ะ อันนี้ฝีมือน้องแนทลูกสาวคนโตของน้องน้องแนนนะจ๊ะ
ซีเรียสว่า ตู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 
อืม
บอลที่หนูเกี่ยวหนักก็คือครั้งนี้
อืม อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วจ้ะเนี่ย เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะใบแค่นี้นะจ๊ะโยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนเลยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า